มา
เออ
เลิกเล่นนี้ ตัวก็จะต่อยตัวนะ คือเขาเล่นอยู่ข้างนอกเขาจะมาเล่นเกมอหย่างดูนี่จะไม่บอกกับผู้สาวอีหยังนี่เขาผู้เดียวบ่พ่อสติหาเขาถามกันน่ะตลกสิย่ำเขาวองสิ
เออ อะไรของตัว หมดความเท่ เอาแล้วสาวหายไปแล้ว
โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันครับผมพี่เนมมีกิจกรรมอะไรดีมาบอกไม่ใช่กิจกรรมสิมีอะไรที่ดีกว่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าใครที่รู้ก่อนนะครับผมมาอ่ะเดี๋ยวพี่เนมจะบอกเลยแล้วกันก็คือจะมี map ใหม่มานั่นเองครับผมคือ map หิมะนะครับผมเดี๋ยวพี่เนมพาไปดูว่า map หิมะเป็นยังไงนะครับทุกคนไปลุยกันเลย โอเคผมเดี๋ยวพี่เนมก็จะพาเข้าไปดูนะผมว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับทุกคนอ่าก็เข้าไปแล้วอ๋อจะเป็น รูปแบบการดูแบบสามมิตินะครับผมนะว่า map หิมะนี่เป็นยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่เนมจะพาไปดูที่สวนยูกิก่อนเลยครับผมนะมุมซ้ายบนนะครับผมนี่โอ้ map ก็จะประมาณนี้ เช็ดเลยมีเสียงจิ้งหรีดด้วย จิ้งหรีดอะไรเป็นอย่างงี้วะ อันนี้ก็จะเป็นอีก map มุมหนึ่งนะฮะแล้วใครนั่งอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย อุ้ยเฮียน่าเล่นว่ะเฮ้ย น่าเล่นจริงทุกคนน่าเล่นจริงน่าเล่นจริง โคตรสวย map โคตรสวยอ่ะแล้วดูยังไงได้อีกวะวะมุมกว้างเหรอ อ๋อ เดี๋ยวพี่เนมจะพาไปดูอันต่อไปครับผมคือท่าเรือส่งออกครับผมนี่ตัวนี้ เข้าไปเลย เดี๋ยวจะพาไปดูสาม map นะครับผมนะที่เด่นๆนะฮะโอ้โหโคตรเฟี้ยว เอาไม่ใช่ map หิมะเหรอ คือ map เมืองอะไรสักอย่างทุกคนก็บอกบอกเลยว่าครับน่าน่าเล่นจริงนะเล่นจริงนะ น่าหนุกว่ะ เหมือนเหมือนอะไรแบบใหม่ๆอ่ะมีอะไรใหม่ๆเข้ามามันก็แบบ ให้เกมมันไม่เบื่อนะครับทุกคนนี่คือสวนยูกิศูนย์วิจัยนะอันนี้อันต่อไปครับผม อันต่อไปคือ นี่ครับผมคือท่าเรือส่งออกหรือเปล่า เย้เค ถ้ามีซอมบี้เดินได้นี่ไม่ใช่ละ เป็นเวงวางวางเวงวางเอ้ยตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอ๊ะตัวอะไร ซูมได้ปะ เอ้เพนกวินก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แบบใหม่ก็จะประมาณนี้นะผมดูคร่าวๆก่อนดูก่อนรู้ก่อนนะครับผมนะไป บอกเลยว่า map เนี่ยน่าเล่นจัดจ้าก็ครับผมนะเดี๋ยวพี่เนนจะพาดูกิจกรรมที่สองต่อเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมแจกไอเทมแบบจัดเต็มแล้วผมก็คือ login นะครับผมนะ login เพื่อรับของรางวัลฟรีๆไปเลยนะครับผมนี่พี่เนนจะขึ้นรูปไปดูตึ้งนี่ครับผมนะตามวันที่ตามลำดับเลยครับผมนะมีทั้งรถมีทั้งสเก็ตบอร์ดนะครับผมมีทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไอเทมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมนะอย่าลืมมา login นะครับผมนะอ่าเดี๋ยวพี่เนมจะอ่านให้ให้ฟังสักคร่าวๆนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่เนมอ่านให้ฟังคร่าวๆนะผมคือวันที่ยี่สิบสามธันวาคมจนถึงวันที่เก้ามีนาคมหรือว่าเดือนหน้านะครับผมนะมีด้านบนสุดเลยครับผมจะได้ของรางวัลตามนี้แล้วก็วันอื่นๆอีกมากมายสามารถกดหยุดเพื่ออ่านดูได้นะครับผมนะเพื่ออ่านรายละเอียดได้นะครับผมไป เดี๋ยวพี่เนมก็จะพาไปดูคลิปกันเลยละกันทุกคน let's go
โอเคครับผมวันนี้พี่เนมก็จะมาแกล้งพี่เมย์นะครับผมบอกเลยว่าก่อนที่เราจะแกล้งนะครับพี่เนมมีอะไรจะมาบอกทุกคนก่อนก็คือว่าพี่เมย์วันนี้คือหงุดหงิดทั้งวันนะครับผมพี่เนมก็มี โอกาสว่าจะมาลองถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่าพี่เมย์จะเป็นยังไงนะครับผมถ้าเกิดเราจีบสาวต่อหน้าพี่เมย์ตอนที่พี่เมย์กำลังหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่นะครับผมก็คือว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรหงุดหงิดทั้งวันเลยนะครับทุกคนแบบพี่เนมไปไหนก็แบบไม่รู้เป็นเมนหรือเปล่านะไม่เป็นเมนก็ไม่มาเออแต่ทำไมเขาหงุดหงิดทั้งวัน นั่นแหละครับผมเดี๋ยวพี่เนยจะลองเข้าไปจีบสาวในในไหนก็ได้ในฟรีสไตล์หรืออะไรพวกเนี้ย ก็คือตอนนี้พี่เมย์น่าจะออกไปกินเลี้ยงนะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้อีกสักพักน่าจะมาแล้วเพราะว่าเปิดเข้ามาบ่อยมาก <laughs> พี่เนมเปิดคลิปหลายครั้งมากทุกคนพี่เมย์ พี่เมย์จะมาเห็นอะพี่เมย์ชวนพี่เนมออกไปนะผมว่าเอ้ยออกไปกินนู่นกินนี่กับเพื่อนมาเล่นอะไรนี้พี่เนมก็แบบแต่ก็หงุดหงิดพี่เนมนะครับทุกคน อ่ะแล้วฟรีสไตล์อยู่ไหนนี่ฟรีสไตล์ นี่อาจจะมีเสียงเพลงเข้ามาแทรกนิดนึงทุกคนก็ ก็ฟังเสียงเพลงไปด้วยเลยกันนะ ก็มันคือเขากินเลี้ยงกันอยู่ข้างนอกนะครับทุกคน คือกูจะเข้าคนฟรีตายแล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เย็ดเค โคตรเจียว อืม
อะไร ทำอะไร
ฟรีตายไง
ฮะ
ฟรีตาย
เอา
ฟรีสไตล์
โม่เรียนอยู่ข้างนอกแหม่เขามาเพื่อ
มาเล่นแป๊บเดียว
อีหยังนะ
เขาไม่ได้สุ่มห้องจีบสาวนานแล้วก็ลองมาซ้อมมือก่อน
อะไร
มันเดินยังไงวะ
ฮะ
มันเดินยังไง
ทำไมไม่ไปข้างนอก
เออเดี๋ยวตามไป
ตามไปอะไรเขากินอยู่ข้างนอกน่ะตัวเข้ามาทำไม
เข้ามาเล่นแป๊บเดียว
เล่นทำไม
เอ้าเป็นอะไรก็วะ
ตัวน่ะเป็นอะไรอยู่ดีก็มาเนี้ย
ตัวนั่นแหละเป็นอะไรอยู่ดิ
ก็มาอยู่ดีมาเข้าเกม
เอาก็ทำไม
ตัว มาเล่นอะไร
อะไร สวัสดีครับ
ฮะ
แป๊บนึงเดี๋ยวออกไปตัวออกไปกินก่อนเลย
โอ้
จีบสาวอยู่
จะมาเล่นเกมอะไร
จีบสาวอยู่
มันใช่เวลาไหมเพื่อนๆก็อยู่ข้างนอกไหมเพื่อนมารอมานี้เหรอเพื่อนตัวทั้งนั้นไหมตัวมาทำแบบนี้มันใช่ปะล่ะ
ใช่ปะล่ะคุณมองกูเต็มตลาดสาวอยู่เฮ้ย ขยับออกไปดิเออ เฮ้ย คาตนะเอาได้ไง <laughs>
ตลก
อะไรตัวออกไปกินข้างนอกก่อนเลยคุยแป๊บเดียวก็ออกไปแล้ว
โอ้
นี่
จะมาคุยกับผู้หญิงอีก ฮะ
โอ้โหทรงผมเสียทรงหมดเลยเอ้ว
ตัว
อะไร
ออกดิ
เอาอะไรออก เออเอาเห็นไหมพิมพ์ผิดเลยคาตนะมาที่ห้องเอ้ย คนดังเหรอเขาบอกคนดังเหรอตัวเขาเจอเขาเจอคนดังด้วย
ฮะ พอแล้ว
อะไรก็บอกให้ตัวไปกินก่อน
โอ้ ย มา
เฮ้ย เออ
มา
เออ
เลิกเล่นนี้
อ่า
ตัว
อะไรเออเออก็เสียทรงหมดแล้วตัวความหล่อเขาหายไปหมดเลย
นี้เลิกเล่นนี้
ไม่เลิกอะไรล่ะเอ้ยแล้วจะขายตะไบยังไงกันไกลลำไยฮะ
ก็จะต่อยตัวนะคือเขาเล่นอยู่ข้างนอกเขาจะมาเล่นเกมอหย่างดูนี่จะไม่บอกกับผู้สาวอีหยังมีเขาผู้เดียวบ่พ่อถึงตีหาเขาถามกันน่ะตลกสิย่ำเขาบอกสิ
<laughs> เออ อะไรของตัว หมดความเท่ แล้วแล้วสาวหายไปแล้ว
ตัว
อะไร เจ้ายักษ์กูอยู่ไหนวะเนี่ย เออ เอาไหมยอยักษ์อยู่ไหนนะนี่ไงยอยักษ์เจอแล้ว เอาไหมเอา
ตอนนั้นเราตกลงกันว่าอะไร
ตกลงกันว่าอะไร
จะจีบสาว นอกเวลางาน
อ่ะฮะ ไม่ได้นอกนี่ไงเขาจะถ่ายอยู่เนี่ยเห็นไหมแบบไปหมด
จะจีบสาว
ไม่ได้จีบเขาเอาเขาอะไร
ได้ ได้
ได้
เอาแบบนี้ใช่ไหม
ได้
ฮะ
ได้ได้เป็นยังไงแล้วสาวเขาหายไปไหนทีเนี้ย
เอาแบบนี้ใช่ไหม
เอาแบบไหน
ฮะ
จะเอาแบบไหน
ตลกใช่ไหม
เอาแบบไหน
สนุกใช่ไหม
สนุกใคร
ได้
ใครสนุกฮะถามดิเรื่องเป็นอะไร เธอ อ๋อที่ห้อง เธอเป็นแฟนฉันแล้ว เอาไหม
เอาไปแล้วนะ
เอาอะไร อะไรของตัวเนี่ยฮะ อะไรวะ
จีบไปเลย
อะไร เอามา
ยังถ้าไม่ถ้ายังถ้ายังเห็นอยู่ถ้ากลับมายังเห็นอยู่เขาจะโอนเพิ่มสองเท่า
อะไร อะไร อะไร
ไป
อะไร
ไป
เอา อะไร
ดื่ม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 เอา
อะไร อะไรเอาตังมาเขายังยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไม่ออกเหรอ
จะออกไปแป๊บเดียวเอง ตังมา
ออกมาโทรศัพท์มาเอง
ไม่เอาตังเขามา จะโอนไปทำไม โทรศัพท์มา
อุ้ยเอา เดี๋ยวไม่อุ้ยห่วย
อะไร
เดี๋ยวตัวยังเข้ามาจีบผู้หญิงเลย
เขาจะออกอยู่แล้วเนี่ย
จะไม่เห็นมันจะไม่เห็นหัวเขา
นี่ไง แห่
ฮะตลกเหรอ
เอาก็เขาอะไร
อะไรก็แค่นี้เอง
นี่ไงออกแล้วเนี่ย
มันเศษตังตัวเท่านั้นแหละ
เสียตังอะไรไม่เหลือแล้วเนี่ยไม่เหลือกินแล้วเนี่ย
ไม่เหมือ
ก็จะเอาไปซื้อนมเขาอยู่
นมอะไร
ทำไม ไม่อยากกินนมไง
กินน้ำปลาหนุ่น
อ๋อเราไม่อยากให้กินนมกล่อง
ตลก
อะไรตัวน่ะเอาตังมา
แล้วให้เจอจิ๋วเลย
ไม่จีบจะไปกินละ
เขาได้แล้วมากมาก
จะไปกินนะ
ได้ตังค์แล้ว
อย่าไปกิน ตังค์ขึ้นมา เฮ้ย เอาขึ้นมาเอาตังค์ขึ้นมา